สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดได๋ฝากถึงลูกหนี้ถอยรถป้ายแดงบอกค่อยๆผ่อนคืนก็ได้ผิดเองที่ให้ยืมเงินงานนี้ทำเอาหลายคนสะดุ้งไปตามๆกันเมื่อดาราสาวและพิธีกรสาวได๋ ไดอาน่าจงจินตนาการออกมาโพสต์ลอยๆถึงลูกหนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กว่าบ่นลอยๆยังไม่แท็กเมื่อเขาติดตังเราหายไปแต่เขาถอยรถป้ายแดงเราควรจุดๆจงอภิปรายงานนี้ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และโยงไปถึงคนดังที่เพิ่งถอยรถป้ายแดงในช่วงนี้ทำให้ล่าสุดได๋ ไดอาน่าต้องออกมาโพสต์ชี้แจงถึงลูกหนี้อีกครั้งว่าโพสต์ลอยๆดันเป็นข่าวไม่ต้องโยงนะคะไม่ใช่ดารานักร้องนักแสดงค่ะลูกหนี้ทั้งหลายคะคงไม่ต้องทำให้เป็นข่าวใหญ่โตเนาะค่อยๆผ่อนค่ะมีเท่าไหร่ก็จ่ายมาก่อนเข้าใจทุกอย่างเบอร์เดิมไม่เคยเปลี่ยนอย่าเพิ่ง unfriend กันเลยฉันขอโทษฉันผิดเองที่ทำให้พวกเธอทั้งหลายยืมเงินจากนั้นแฟนคลับก็เข้ามากดไลค์และให้กำลังใจพิธีกรสาวกันแบบรัวๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ